สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า อนาคตชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ อนาคตชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของคุณจากอดีตมาจนปัจจุบันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าตัวตนของคุณสัมพันธ์กับหน้าไพ่ชุดนี้ก็รับพลังงานเลยนะคะ หรือถ้าใครมาเจอเจอคลิป Random นี้ก็รับพลังงานได้เลย เราจะมาดูว่าอนาคตชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะ อ่ะ มาดูก่อนดีกว่า เรื่องราวของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เจ็ดดาบ โอ้ ชีวิตเจ็ดดาบมาเลยเหรอ หู The Hermit ปล่อยวางแล้วเหรอคะ ใจเย็นๆ <laughs> เอ่อ Nine of Pentacles นะ Page of Pentacles อืม Two of Wands ชีวิตเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่า ชีวิตมักจะเจอเจอคนตอแหล เจอเจอกันถูกหลอกลวง เจอเจอกันถูกหักหลัง เอ่อ เจอเจอคนใส่ร้ายใส่ความ อืม เจอเจอแต่เรื่องราวคนไม่จริงใจรอบข้างคุณรอบทิศคุณน่ะ มันมีแต่คนไม่จริงใจกับคุณนะคะ เออ ชีวิตรู้สึกว่าจะเจอเจอแต่แบบนี้เนาะ ไอ้คนจริงใจมันหายไปไหนหมดอะ มีแต่คนเข้ามาหาคุณเพื่อ หนึ่ง ให้คุณช่วยเหลือ สอง ขอคำแนะนำจากคุณ เพราะเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนมีความรู้ คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นข้าราชการระดับสูง เป็นคนที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาก็ดี มีประสบการณ์เยอะ เออ เขาก็จะเวลามีความทุกข์น่ะวิ่งเข้าหาคุณหมดเลยนะ มาขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือจากคุณ เวลาเขาไม่มีเงินทองเดือดร้อน เดือดร้อนเงินทองอะไร เนี่ยเขาก็วิ่งเข้าหาคุณอย่างเลย อย่างเดียวเลย เหมือนว่าคุณเป็นพ่อพระแม่พระอะค่ะ ที่จะช่วยเหลือเขาได้ แต่พอเวลาเขาได้ดีได้ดีนะ อุ๊ย ชิ่งหนีออกจากคุณหมดเลย <laughs> ชิ่งไม่พอนะ บางคนยังย้อนกลับมาทำร้ายคุณน่ะ ใส่ร้ายใส่ความคุณอีกนะ แบบว่า อิจฉาริษยาในตัวคุณไง ตัวคุณเองเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ เป็นคนขยันทำงานหาเงิน เก็บเล็กผสมน้อยนะ เป็นคนเขาเรียกว่า อ่า อยู่แบบ อยู่แบบพอเพียงในวิถีชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่คนละโมบโลภมาก ไม่ใช่คนมักใหญ่ใฝ่สูง พอใจกับวิถีชีวิตบ้านๆ วิถีชีวิตแบบอยู่แบบสบายๆนะ แบบ เอ่อ มีกินเท่าไหร่ฉันก็กินเท่านั้น ไม่ได้ละโมบอะไร แต่คุณจะเน้นเรื่องของการศึกษาหาความรู้ ใฝ่หาความรู้ คุณเป็นคนชอบศึกษาโลกกว้างนะ ไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรที่มันอยู่นิ่งๆกับที่ อาจจะเป็นนัก นักประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ประดิษฐ์ข้าวประดิษฐ์ของอะไรต่างๆ เป็นผู้ เอ่อ เป็นปรมาจารย์อะ เป็นนักวิชาการ เป็นอะไรก็ดีที่มัน เหมือนกับคนอื่นพึ่งพาคุณได้นะ แต่ แต่ในความที่คนอื่นพึ่งพาคุณได้ คุณพึ่งพาใครไม่ได้เลยนะ มีแต่คนเข้ามาหวังผลประโยชน์และหวังเก็บเกี่ยวความรู้จากคุณนะคะ อืม แต่คุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นคนใจเย็น คุณเป็นคนนิ่ง เอ่อ สุขุมนะ สุขุมด้วยคุณอาจจะปฏิบัติธรรมมาในระดับที่ ที่สูงพอสมควรนะ คือพูดง่ายๆชีวิตเจอเจอแต่ <laughs> ห้าดาบ มาเยอะเลยปล่อยวางเนาะ หวยห้าดาบกับเจ็ดดาบนี่คู่กันเลยนะ ชีวิต เจอเจอคนแบบ ต่อให้คุณทำคุณเหมือนคำคุณบูชาโทษอ่ะ คุณทำดีแค่ไหนก็อาจจะไปเจอคน คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย กีดกันคุณกด เขาเรียกว่ากดคุณลงอ่ะ แล้วก็ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ดี เสื่อมเสียแบบ เขาเรียกว่าไงเนี่ย คุณอุตส่าห์ทำดีแทบตายสุดท้ายโดนแทงข้างหลังทั้งหมู่แบบเนี้ยค่ะ เออ เจอเจอแต่อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกเสียเซลล์ เสียความรู้สึกอย่างมากๆเลยห้าดาบเนี่ยนะ อืม ถ้าใครเคยผ่านความรู้สึกห้าดาบมาคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ ที่มัน อับอายไหม อับอายแบบที่เราไม่ผิด อ่า เสีย เสียใจทุกข์ระทม แพ้ในสงครามแบบที่เราไม่ผิดแต่โดนยัดเยียดความผิดให้นะคุณ คุณอาจจะเจอเจอลักษณะแบบนี้ เหมือนถูกใส่ร้ายใส่ความแล้วให้ออกจากงานทั้งที่คุณไม่ผิดนะคะ อืม คุณแค่หวังดีเอาวิชาความรู้ไปเสนอเขา แล้วเขาอาจจะมองและอิจฉาคุณไปขัดแข้งขัดขาเขาหรือเปล่านะ เขาก็เลยหาเรื่องใส่ร้ายใส่ความคุณ ดันคุณออกจากที่ทำงานให้คุณอยู่ไม่ได้ นี่แหละค่ะคือความความหมายของห้าดาบ และครั้งหนึ่งในชีวิตคุณอาจจะต้องเจอเจอแบบนี้ และอาจจะเจอเจอแบบนี้มาบ่อยก็ได้จนกระทั่งคุณปล่อยวางและบรรลุก็ได้นะคะ แบบว่า เออ กิเลสคนมันก็แค่นั้นน่ะเนอะ คือคนมันอาจจะ กลัวว่าตำแหน่งคุณจะไปแย่งเขา กลัวว่าคุณจะไป แย่งเงินเขานะคะ เออ อะไรแบบเนี้ย เขาก็เลย ใส่ร้ายใส่ความคุณน่ะ อืม สุดท้ายก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียความรู้สึกอย่างมากก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณคิดซะว่ามันเป็นบ่วงกรรมในอดีตที่คุณไปทำกับเขามานะ คุณก็เลยโดนเขาทำกลับคืนก็ช่างเขาเถอะค่ะ ชีวิตคุณเหมือนจะไม่มีอิสระเลยป่ะ โอ้โห มีแต่พันธนาการในชีวิต มีแต่ภาระที่ต้องดูแลผู้อื่นเนาะ ภาระที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัว ภาระในองค์กรหน้าที่การงาน ชีวิตจะมีคู่สักคนหนึ่งยังดูจะยากยาก จะใช้เงินเองสักบาทหนึ่งเนี่ยยังดูจะยากยากเนาะ รู้สึกว่า คิดหนักอ่ะ เออ ถ้าฉันจะซื้อเสื้อผ้าตัวหนึ่งฉันเอาเงินไปให้ลูกฉันเรียนหนังสือดีกว่าไหมอะไรประมาณเนี้ย คุณจะเป็นคนที่มัธยัสถ์ เป็นคนที่ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่แบบของแบรนด์เนมหรอกนะ คุณจะใส่แบบธรรมดาธรรมดา แต่เป็นคนใส่สะอาดสะอ้านดูดีนะ คุณมีพันธนาการในชีวิตเยอะแยะมากมายเลย ไม่มีอิสระในตัวเองนะคะ โอ้โห ชีวิตเจอเจอแต่คน คนนินทา คนว่าร้าย คนอิจฉา คนริษยา ไม่ว่าจะในครอบครัวก็ดี กลุ่มเพื่อนก็ดี สังคมก็ดี การงานก็ดี ความรักก็ดี โดนมารอบทิศเลยนะคะ อืม เอ่อ ถ้าจะแบบนี้ ถ้ามันจะขนาดนี้นะคะ ก็บวชทางธรรมนะ น่าจะสบายใจกว่า <laughs> ถ้าทั้งการงานการเงินความรักอะ เจอเจอแต่เรื่องแบบนี้แบบแม่หมอไง แม่หมอก็เจอเจอแบบนี้แหละมาตลอดแทบจะแทบจะค่อนชีวิตมาแล้วนะ สุดท้ายก็บรรลุทางธรรมไง ไอ้คนที่ทำกับเรานะยังอยู่ในวง วงเวียนของกิเลส ยังอยู่ในวังวนกิเลส ในขณะที่เรานะบรรลุธรรมขั้นสูงไปเรียบร้อยละ เพราะเราเป็นผู้โดนกระทำไง ผู้โดนกระทำมักจะบรรลุเสมอนะคะ ผู้กระทำอ่ะมักจะยังคงอยู่ในวงแห่งความกิเลส อันนั้นก็เรื่องของเขา <laughs> แม่หมอคิดแบบนี้ เออ ปัจจุบันนี้ไม่มีใครทำแบบนี้กับแม่หมอละค่ะ อืม เพราะถ้าทำแบบนี้กับแม่หมอ แม่หมอก็เทศนาสามวันสามคืนนะคะ เอาจนนั่งน้ำตาหยดแม่แม่แม่ตรงข้างหน้านั่นแหละ <laughs> ให้สำนึกผิดอ่ะ เออ ไม่มีแล้วค่ะที่จะมาพันธนาการเพื่อใครแล้วนะคะ คุณก็เหมือนกันนะ เออ คุณน่ะมัวแต่คิด คิดย้อนอดีต คิดแต่ความเศร้า คิดแต่ความผิด คิดแต่ความ ความล้มเหลวในชีวิตที่ผ่านมาว่าฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ฉันไม่น่าทิ้งเขาไปเลย ฉันไม่น่าช่วยเขาไปเลย ให้เขามาโกง ฉันไม่มีทางออกในชีวิตอีก ฉันไม่น่าให้คำปรึกษากับเขาเลย พอเขาได้ดีได้ดีเขาก็ถีบเราส่ง เออ ฉันไม่น่าแนะนำคนนี้ให้เพื่อนเลย เขามาแย่งแฟนเราอีก อะไรก็ไม่รู้อะคุณ การที่คุณมัวแต่ มัวแต่เศร้าซ้ออยู่กับอดีตน่ะ ถามว่าแล้วมันทำให้ชีวิตคุณพัฒนาเจริญขึ้นบ้างไหม ไม่อะ สองถ้วยที่มันอยู่ข้างหลังคุณ ทำไมคุณไม่กลับหลังหันมามองมัน สิ่งดีๆที่รอคุณอยู่มีตั้งเยอะแยะ คุณจะคอตกกระซึมกระทึมหงอยหงอง เครียดเศร้ากับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วทำไมล่ะ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็เป็นอดีตนะคะ เป็นอดีตเป็นประสบการณ์ ให้มาปรับใช้กับอนาคต ไม่ใช่ให้ไป นั่งซึมกระทืออยู่กับอดีต แล้วไม่ยอมหันมามองอนาคต ไม่ ไม่กล้าที่จะขึ้นมาตั้งต้นชีวิตใหม่แบบนั้นไม่ใช่นะ โอเคแหละ คนเราถ้าแก่แล้วเนี่ย ถ้าแก่แล้วผ่านอะไรมาเยอะ บางทีเราก็อาจจะย้อนคิดถึงอดีต อดีตก็ได้ แต่ย้อนคิดได้นะคะ แต่อย่าไป อย่าไปเศร้าหรืออย่าไปทุกข์ อย่าไปผูกใจกับอดีตนะ จนไม่สามารถมองอนาคตได้แบบนั้นไม่เอานะคะ อือฮึ คุณน่ะ มีคนรักในอดีตของคุณ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเคยผิดพลาดผิดพลั้งกับเขามา เอ่อ คุณอาจจะเป็นฝ่ายทำผิดต่อเขา หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายทำผิดต่อคุณก็ได้ แต่นั่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยังคงเจ็บปวดหัวใจอยู่แบบนั้นป่ะ เออ นะ คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะ สู้ไม่ถอยในชีวิต ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม คุณลุกขึ้นมาสู้เสมอ บวกกับคุณเป็นคนที่อาจจะมีความ มีความรั้น มีความมีอีโก้ มีความตรง บางทีตรงจนเกินไปนะ จนขวานผ่าซากอะค่ะ เขาเรียกว่าลุยอย่างเดียวอะ คุณเป็นคนที่ลุยปะทะอย่างเดียวอะ การปะทะอย่างเดียวนั่นแหละค่ะ มันนำมาซึ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย ห้าดาบ เจ็ดดาบ แล้วก็เด็กถือดาบเนี่ย คือบางทีเราแรงจนเกินไปเนี่ยคนรอบข้างเขาอาจจะไม่ชอบไง คุณพูดตรงเกินไป คนรอบข้างเขาอาจจะไม่ชอบสุดท้ายคุณก็สร้างศัตรูด้วยตัวคุณเองเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้อง ปรับตัวคุณเองใหม่นะคะ ปรับตัวเองใหม่นอบน้อมถ่อมตนนะคะ เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายบ้าง บางทีความฉลาดของเราเราก็ต้องโง่บ้างนะคะ บางคนเขาอาจจะไม่อยากให้เราฉลาดเกินเขาอะ เราฉลาดเกินเขาอะเขาแล้วเขาตำแหน่งสูงกว่าเราอย่างเงี้ย เราดันไปพูดคำที่แบบ ทำให้เขาด้อยกว่าเราในสภาวะสังคมที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ตาม นั่นคือคุณสร้างศัตรูตัวฉกาจ <laughs> สำหรับชีวิตคุณทันที ดังนั้นบางทีเราต้องยอมยอมโง่บ้างเนาะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม ถ้าคุณอยากจะฉลาดเก่งคุณก็ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ ไม่ต้องไปมีสังคม ทำงานตัวเองเลยค่ะ อืม นั่นน่ะคุณ <laughs> จะไม่ไปกระทบกับใครทั้งนั้นนะ เออฮึแนะนำแบบนี้ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในสังคมบางทีคุณอาจจะต้องปรับบุคลิก ปรับอารมณ์ตัวเองนะคะ มีสังคม เข้าร่วมกับคนอื่น ไปกินข้าวกับคนอื่นบ้าง ซื้อของมาฝากคนอื่นบ้างนะคะ อย่าทำตัวแข็งทื่อจนเกินไปนะ ทำตัวให้เหมือนกับน้ำที่มันไหลไปได้ทุกทิศไหลไปได้ทุกที่นะคะ ปรับตัวได้ทุกที่เนาะ แล้วนั่นก็จะทำให้คุณสามารถอยู่ในสังคมได้ ศัตรูก็จะลดน้อยลงได้นะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเรื่องราวของคุณมันมาเป็นแบบนี้เรามาดูดีกว่า อนาคตชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะ ผ่านอุปสรรคมาตั้งเยอะ ถ้าหากว่าคุณปรับอารมณ์ตัวเอง ปรับบุคลิกตัวเองแล้วนะคะ เออ อนาคตคุณจะเป็นอย่างไร ดูสิ อนาคตค่ะ อนาคต อนาคตต่อจากนี้ อันนั้นคืออดีตและปัจจุบันนะคะ ที่พูดมาทั้งหมด ทีนี้เรามาดูอนาคตของคุณ อดีตมีแต่คนตอแหล มีแต่คนโกหก มีแต่คนแทงข้างหลังนะ เหมือนแม่หมอเลย อนาคตคุณจะเป็นอย่างไร ปะ สี่ดาบ The Star นั่นนะคะ The Sun โอ้โห perfect เอ่อ สี่ถ้วย มามามา สิบถ้วย เขาบอกว่าอนาคตน่ะ คุณจะ พบกับความมีชื่อเสียง ความเด่นดัง เอ่อ ความที่ เป็นที่ยอมรับในสังคม การมีชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบาย การมีครอบครัวที่มีความสุข แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะต้องลดอารมณ์ตัวเองลง ลดอีโก้ตัวเองลง ลดความเอาแต่ใจ ลดความเชื่อมั่นในตัวเองลงนะคะ ลดความตรงของคุณลง และลดความเรื่องมากของคุณลงด้วยนะคะ จำแปดดาบได้ไหม แปดดาบกับสี่ถ้วยเหมือนกับตัวคุณเองน่ะ คุณเรื่องมากจนพันธนาการตัวคุณเองเอาไว้ต่างหาก จำกัด มีข้อจำกัดในชีวิตตัวเองสร้างกฎระเบียบจำกัดชีวิตตัวเองมากจนเกินไปต่างหากล่ะ ปลดปล่อย อ่า ผูก แกะมัด ตาแกะแกะมัดมือตัวเองนะคะ ดาบที่อยู่ข้างหลังมันตั้งตรง มันไม่จำเป็นต้องพึ่งคุณนะคะ คุณเดินออกมาได้เลย ไม่จำเป็นต้องอยู่เพื่อคนข้างหลังตรงนั้น เขาดูแลตัวเองได้ คุณต่างหากที่พัฒ อ่าผูกมัดตัวเองอะนะคะ เขาบอกว่าลดความเรื่องมากของคุณลง บางทีคุณเป็นคนเรื่องมากจนเกินไปไง จนทำให้คุณนะเกิดอุปสรรคตรงนั้นเองอ่ะ ประมาณว่าไอ้นี่ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่เอา อันนั้นก็ไม่เหมาะอ่ะ มีคนเข้ามาในชีวิตให้เลือก คนนี้ก็จนเกินนะ คนนั้นก็มีลูกติด เอ่อ คนนี้ก็ไม่สวยพอ คนนั้นก็พ่อแม่ไม่ค่อยโอเค ไม่มีชื่อเสียง เอ่อ คนนั้นก็เตี้ยเกินไป คนนั้นก็ดำเกินไปนะ อะไรขนาดนั้นก็อยู่คนเดียวนะคะ อยู่ทางธรรมเถอะค่ะ ถ้าคุณจะเรื่องมากขนาดนั้นเนอะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถที่จะ เอ่อ ปรับ ปรับอารมณ์ตัวเองอะ คนเราเนี่ย เวลาจะรักหรืออยู่กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย หรือในสังคมคุณต้องรู้จัก เอ่อ รับข้อแตกต่างของผู้อื่นได้ เพราะคุณก็ไม่ใช่คนที่ perfect พร้อม ดังนั้นมันไม่มีใคร perfect พร้อมในชีวิตของคุณหรอกค่ะ เราต้องยอมรับข้อเสียของกันและกันได้นะคะ แล้วคุณก็จะมีชีวิตเนี่ย เห็นปะ The Star The Sun เนี่ย Ten of Cups เห็นไหม ชีวิตที่ ที่ปลอดโปร่ง ชีวิตที่สุขสบาย การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ The Star The Sun ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ความมีหน้ามีตาในสังคม ความร่ำรวย ความมีคู่ชีวิตที่ดี ความมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ะ ความสุขสมบูรณ์ในทุกด้านเลยที่คุณจะได้มาดูสิ แค่คุณปรับ ปรับตัวคุณเองนะ อย่างหนึ่งเลย แต่นั่นหมายความว่าสิ่งกรรมที่คุณเกิดขึ้นน่ะ กรรมตรงนั้นมันหมดแล้วไง อืม บางคนทำงานฟรีแลนซ์แล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าสังคมก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณปรับอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำงานอิสระนะคะ แปดถ้วย เจ็ดถ้วย The Lover นะคะ วี Ten of Pentacles นะคะ The Chariot คุณน่ะจะได้เจอเจอคู่รักของคุณนะคะ รักที่เป็นต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นรักที่เคยผิดพลาดกับความสัมพันธ์กับคุณก่อนหน้านั้น รักที่เคยมีประเด็นก่อนหน้านั้น รักที่เคยแยกจากกันก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะ รักคนนั้นเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างวัยต่างเชื้อชาติต่างศาสนาจากคุณนะคะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณมาพร้อมกับการเงินที่มั่นคงนะคะ ในอนาคต คุณจะสุขสมหวังในสิ่งที่คุณวาดฝันไว้ ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก ชื่อเสียงก็ดีนะคะ คู่ คู่แท้ของคุณกลับเข้ามานะ คู่ที่คุณเคยรักหลงไหลเสน่หาต่อกันนะคะ จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นั้นอีกครั้งหนึ่ง พร้อมด้วยฐานะการเงินที่มั่นคงนะคะ <laughs> คุณต้องลดความรั้นของคุณลงนะคะ ลดความรั้นของคุณนะคุณตุคุณน่ะรั้นมากเลย ใครที่มันอิจฉาริษยาอะไรคุณนะเราไม่ต้องไปสนใจเขาค่ะ ไม่ต้องเอามาเก็บใส่ใจนะคะ มันเขาอิจฉาคุณเขาก็เป็นทุกข์มันก็เป็นเรื่องของเขา มันก็เป็นความทุกข์ของเขาไม่ใช่ความทุกข์ของคุณนะคะ เห็นไหมคะ รักรักของคุณรักที่เคยถูกกีดกัน รักที่เคยมีปัญหาต่อกัน รักที่เคยบล็อกกันไป รักที่เคยจบกันไปนะจับกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นรักที่พิศวาสต่อกันนะคะ เป็นรักที่มีความใคร่มีความลุ่มหลง มีความร้อนแรงเสน่หาต่อกัน คุณจะสุขสมหวังในความรักนะคะ เออ แล้วใครล่ะ ใครสักคนหนึ่งที่ที่เจอเจอ <laughs> เจอเจอคุณไสยมนต์ดำน่ะ อำนาจคุณไสยมนต์ดำก็จะถอยร่นออกไปนะคะ จะจบจบแบบไม่คาดคิดเช่นเดียวกันนะ ใครใครใครสักคนที่ยังไม่เคยมีที่อยู่อาศัยมาอสังหาริมทรัพย์ไม่เคยมีของตัวเอง เพราะว่าโยกย้ายถิ่นฐานตลอดเวลาเขาบอกว่าในอนาคตของคุณนะ คุณจะมีเงินก้อนจากคู่ครอง มีเงินก้อนจากการขายอสังซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ และคุณก็จะมีอสังหาริมทรัพย์มาจากคู่ครองคนรักของคุณด้วยนะคะ คู่คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่บรรลุทางธรรมแล้วเหมือนกับคุณนะคะ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมาเยอะ เป็นคนสุขุมนะคะ เป็นคนเงียบๆนะคะ เป็นคนที่รวยกิจการ รวยเงินในธนาคาร รวยอสังหาริมทรัพย์ เป็นคนที่ชีวิตเคย ผ่านเรื่องราวห้าดาบเหมือนคุณอะผ่านเรื่องราวผิดหวังท้อแท้เสียเซลล์แบบคุณมาก่อนนะคะ เออ แน่นอนที่สุดอะค่ะ คุณและเขานะ่ะอาจจะมีงานเฉลิมฉลองและอาจจะมีบุตรด้วยกันนะคะ คุณจะได้อยู่อย่างเศรษฐีนีนะคะ เศรษฐีนี มีงานที่มั่นคง มีความรักที่มั่นคงนะคะ มีความสุขสมในชีวิตทุกๆด้านเลย โอเคนะ เพียงแค่คุณน่ะ อ่า คุณอาจจะต้องมีการโยกย้ายถิ่นฐานอีกครั้งหนึ่งนะ ไปกับคนรักที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือคนรักของคุณเป็นคนมีชื่อเสียงร่ำรวยเงินทองน่ะ เขาจะมามอบสิ่งเหล่านี้ให้คุณและคุณจะมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นบวกกับงาน ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการที่ที่มาที่มั่งคั่งอ่ะ อ่า ที่ร่ำรวยนะคะ และอาจจะมีบุตรสมดังใจหวังนะคะ เท่ากับว่าในอนาคตของคุณ อู้ แค่คุณปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองของคุณ อ่า เปิดรับ เปิดรับสิ่งใหม่ๆของคุณนะคะ เอ่อ ให้อภัยกับคนที่เขาทำผิดกับคุณ แค่นั้นนะสิ่งดีๆ ความรุ่งเรือง ความสำเร็จในทุกๆด้านจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อ่ะ ก็รับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ค่ะ